fixbountyrush นะครับผมก็ตอนนี้เนื่องจากว่าเป็นแฮชแท็กกันอีกแล้วนั่นเองนะครับแต่คลิปนี้ผมอาจจะทำช้าหน่อยเนาะเพราะว่ากำลังดูอยู่ว่าอะไรยังไงดีเอาล่ะก่อนอื่นเราอยู่ในทวิตของตัวเกมนะครับแล้วเดี๋ยวจากนั้นจะเอาอะไรให้ดูเนาะ เดี๋ยวคุณเห็นไหมว่ามันมีโพสต์อยู่พวกเนี้ย เห็นโพสต์อยู่เนาะเห็นโพสต์อยู่เนาะเอาละครับจากนั้นเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปสักโพสต์ซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งที่เราจะเห็นข้างล่างนะครับเนี่ยเห็นป่ะ top 8แม่งโปรหมดเลยอะไรแบบนั้นนะครับเนี่ย AF คนนี้น่าจะเคยเจอกันบ่อยเนาะก็หลายคนนะเนี่ยเห็นป่ะต่างประเทศก็บอกเนี่ย AI เนี่ยก็เจออย่างผมทำอีกช่องนึงก็เอาให้ดูอยู่นะครับเนี่ยก็เจอแล้วยังไม่โดนแบนนะครับดังนั้นตอนนี้เป็นช่วงที่คนแบบอย่างเงี้ยนะแฮกเกอร์เกม fixbountyrush อย่างที่ผมบอกครับดังนั้นเนี่ยเราต้องคุยกันว่าไอ้แท็กเนี้ยใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเป็นยังไงสำหรับใครที่เห็นด้วยคือไม่เติมครับจนกว่าเกมจะแก้ อันนี้เอาให้ชัดตรงนี้ก่อนนะอย่างบางคนก็บอกกันหลายคนนะว่าฉันจะไม่เติมถ้าหากคุณไม่แก้โปรฉันจะเติมเงินไปเพื่ออะไรเพราะในเมื่อโปรคุณยังไม่แก้อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะ ซึ่งผมก็เข้าใจตัวเกมนะพอแก้ไปเดี๋ยวเกมแม่งก็ทำออกมาอีก ดังนั้นเราจะร่วมด้วยหรือไม่ร่วม ไม่ว่า อันนี้ผมแค่เอาแฮชแท็กมาบอกแล้วกันนะแต่เดี๋ยวมีคนถามว่าอ้าวแล้วอย่างผมเนี่ย เอาด้วยหรือเปล่าก็แน่นอนแน่นอนอยู่แล้วครับก็ตอนนี้ก็ไม่ได้เติมแล้วนะครับก็หยุดก็จนกว่าเกมมันจะแก้นั่นแหละแก้เมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันซึ่งเห็นป่ะ1วันที่แล้ว2วันที่แล้วเนี่ยมีคนมีหลายโพสต์อ่ะมันไม่ได้มีแค่โพสต์เดียวว่ากันง่ายๆนะครับทุกโพสต์คุณลองกดดู ส่วนใหญ่จะมีหมดเลยเว้ยแฮก bounty rush อะไรนู่นนี่อันนี้คงไม่มั้งเพราะว่ามันแจกเพชรใช่ไหม3วันที่แล้ว มีอีกไหมมีอีกไหม ของเซิร์ฟญี่ปุ่นก็มีเห็นป่ะเนี่ย fixbountyrush เนี่ยแจ้งโปรเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมันมีเรื่อยๆครับยังไงมันก็มีอยู่ดีนั่นเองนะครับที่เหลือก็ถือว่ามาแจ้งข่าวแล้วกันเนาะสำหรับใครเห็นด้วยก็สามารถติดแฮชแท็กตรงเนี้ยแนะนำว่าไปที่ทวิตเป็นหลักเพราะว่าตัวเกมเล่นทวิตเป็นหลักไม่ใช่เฟซนะครับดังนั้นที่ทำไมก่อนหน้านี้ ช่วงโปรมันหายไปละแล้วกลับมาใหม่ก็ว่ากันตามตรงนะเพราะเกมมันไม่แบน จริงๆเกมมันไม่แบนก่อนหน้านี้ผมก็เคยเวลาถ้าใครถามว่าแจ้งโปรแจ้งตรงไหนใช่ป่ะคุณอัดคลิปแล้วเนี่ยคุณโพสต์แบบเนี้ย ลงไปเดี๋ยวเกมมันจะแบนให้ ก่อนหน้านี้เกมแบนประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วแบนนะครับหลังช่วงหลังๆมาเนี่ยเกมไม่ได้แบนละ โอเคป่ะ พอเกมไม่แบนโปรเห็นว่าเอ้ยกูเอาตัวมาเล่นแล้วไม่แบนแล้วนี่หว่าก็ นั่นแหละใช้กันกระจายแต่คนใช้มันไม่ได้เยอะมากนะเท่าที่ผมสังเกตมันไม่เหมือนช่วงแบบ เยอะๆแต่ก่อนมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นและส่วนใหญ่เป็น ID ไก่ ที่เราเจอนะยังไม่เจอ Overboost 100 กว่าๆมาเล่นไม่มีนะครับส่วนใหญ่เป็น ID ไก่หมดเลยถามว่าแบนไปเดี๋ยวแม่งก็ซื้อ ID ใหม่แล้วก็มาเล่นต่อได้ ถ้าถามผมนะผมเลยมองว่าน่าจะแก้ยากถ้าแก้จริงๆเกมมันแบนไปมันก็ซื้อ ID มาใหม่อ่ะ มันปลายเหตุว่ะเนาะเพราะว่าต้นเหตุผมเชื่อว่าเกมอ่ะมันรู้แล้วล่ะแต่ที่มันแก้ไม่ได้เพราะอาจจะเขียนโค้ดไม่อันนี้ผม ไม่ทราบแล้วกันนะอันนี้ขอไม่ตอบเพราะไม่รู้จริงๆนะครับอ่ะส่วนที่เหลือใครเห็นด้วยก็ไม่เติมแค่นั้นส่วนผมเติมไหมก็ไม่เติมเดี๋ยวมีคนถามว่าอ้าวแล้วแบบเนี้ย จะไปหยุดกันเมื่อไหร่นะครับหยุดเมื่อไหร่คือง่ายมาก เรามาที่ไต่แรงนะ แล้วก็มาตรงนี้ครับวิธีเช็คง่ายมาก มาที่ challenge ครับและดูที่อันดับหนึ่ง เนี่ยง่ายๆเลยว่ามันโดนแบนหรือยังถ้าโดนแบนแล้วโอเคคำตอบง่ายมากคือมีเท่านี้เลยเว้ย หาดูไปไหนละ ไปไหนแล้ววะ ก่อนหน้านี้ยังเจออยู่เลย เนี่ยก็มาเลื่อนๆดูแล้วกันเนาะหรือเรียกง่ายๆครับเวลาที่คุณมาเจออย่างเงี้ยแล้วมันจะมีแบบเป็นแถบดำอ่ะ เช็คแบบนั้นก็ได้นะเป็นแถบดำก็ถือว่าโดนแล้วเช่นเดียวกันเนาะซึ่งก่อนหน้านี้น่าจะเป็นเรือประเทศจีนมั้งเรือ GG อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะมีเพียบเลยแต่ทำไมอันนี้ชื่อมันไม่ค่อยคุ้นเลยวะ ผมดูเมื่อวานยังมีอยู่เลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ย Overboost 2เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยโปรแน่นอน อย่างเงี้ยแน่นอนซับแค่นี้มันไม่ได้ไหมอ่ะเห็นป่ะเนี่ย คือแน่นอนเลยอันเนี้ยแทบจะไม่ต้องถามเลยเนี่ยเห็นป่ะคือแค่ดูก็รู้อ่ะ เพราะซับเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาเนี่ยถ้า Overboost งี้อ่ะเป็นไปได้ Auto Pro F <laughs> น่าจะด่า อันนี้ด่าก็ F จุดๆก็นั่นแหละมันชัดเจนอยู่แล้ว เนี่ยประมาณเนี้ยก็เอาง่ายว่าเราก็เช็คตรงนี้แล้วกันนะครับหรือว่าเดี๋ยวมีข่าวอะไรก็เดี๋ยวจะมาบอกเนี่ยอย่างเงี้ยก็น่าจะใช่ อันเนี้ยก็ใช่เห็นนะมันอยู่อันดับแรกๆอ่ะแต่ดูสังเกตมันมีแต่ ID ไก่อ่ะ ผมเลยมองว่าแบนไปมันก็ อยู่ดีไหมเนี่ยอีกแล้วเห็นนะอีกแล้ว อันนี้ไม่รู้นะว่าเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าหรือว่าน่าจะขายให้คนอื่นมา เล่นเพิ่มอันนี้ไม่รู้อ่ะอันเนี้ยไม่น่าใช่เพราะว่า Overboost 100กว่า ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ส่วนที่เหลือก็ไปตัดสินใจกันเองเนาะว่าจะเข้าร่วมหรือว่าไม่เข้าร่วมนะครับ
これで終わりだ。邪魔するな。俺と戦えるやつなど。